ใครชอบชุดใหญ่ชุดแต่งเต็มนะครับ ผมว่าคันนี้เนี่ยโหตอบโจทย์มากเพราะว่าทำให้แบบสุดอีกแล้วนะ ดูไฟหน้าเด็เป็นไงสวยไหมไฟหน้าเลี้ยวสไตล์มัสแตงนะครับกันชนเหล็กฮัมเมอร์แบบนี้นะ แล้วก็เป็นสีขาวด้วยที่ โอ้โห พอแต่งมาแล้วนะครับดุดันมากๆนะครับ ภายนงภายในก็โอ้โหหล่อนะครับ จอ Android เรียบร้อยแบบนี้เบาะหนังมาแล้วนะครับ เห็นไหมแล้วก็รถนะครับ เป็นปี สองพันสิบเก้า แท้ๆด้วยเขาเรียกว่าเป็นโฉม Minor Change เอ็ม ซี นะครับอ่าและก็ต้นตาลนะยังมีการตกแต่งให้แบบครบชุดแบบนี้นะครับ เบิกให้ใหม่ทั้งคันแสนกว่าบาทนะครับอ่ะมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเห็นไหมจมูกติดตั้งให้ใหม่นะครับแบบนี้เลยใหญ่ๆ เต็มๆนะครับอ่ากระจังหน้าเปลี่ยนใหม่เป็นสไตล์ Ford Raptor นะครับพร้อมโลโก้สีแดงสดใสนะครับกันชนเหล็กเห็นไหมครับเป็นสไตล์ Hummer แท้นะครับก็งานสวยๆเนียนๆอีกแล้วเนาะมาพร้อมกันแข้งนะครับของตัว Hummer แท้ตรงรุ่นนะครับเลือกใช้สีแดงด้วยนะครับไฟหน้าเจ้าของเก่านะครับมีการอัปเกรดมาแล้วนะเป็นตัวสไตล์ไฟหน้าเขาเรียกว่ามัสแตงเนาะจะมีตัวไฟแบบสามเส้นแบบนี้นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับวิ่งด้วยนะครับสวยไหมนี่แล้วก็ด้านล่างจะมีตัวไฟที่เป็นหลอดนะครับของตัว แอล อี ดี มาพร้อมกันชนหน้าแบบนี้นะครับเข้ากันมากเลยด้านข้างล้อแม็กก็มีการเปลี่ยนใหม่เป็นสไตล์อเมริกันออฟโรดเหมือนเดิมเนาะเลือกใช้เป็นตัว Offset ลบยี่สิบสี่นะครับขอบยี่สิบนิ้วแบบนี้มาพร้อมยาง เอ็ม ที สามสิบสามนะครับก็เพิ่งเบิกให้ใหม่เช่นกันนะครับช่วงล่างมีการยกมาให้เนาะหน้าหลังนะครับสองนิ้วเพิ่มความดุเข้าไปนะครับคิ้วล้อเก้านิ้วนะครับแบบนี้เลยผมว่าใส่กับตัวลบยี่สิบสี่เนี่ยก็จะถือว่าล้นไม่ได้เยอะมากนะครับขับแบบสบายๆอยู่เนาะพร้อมตัวบันไดข้างที่เปลี่ยนมาให้ใหม่นะเป็นของงาน Raptor สวยๆแบบนี้นะครับใหญ่ๆเต็มๆนะแล้วก็ตัวด้านท้ายอ่าเหมือนเดิมเลยนะครับตัว roll bar เหล็กเนาะที่มีการใช้งานได้จริงนะครับของ โฟร์ ดับเบิลยู ดี Option นะครับแล้วก็กันชนท้ายเหล็กเช่นกันนะหูลากสีแดงนะครับก็น้องๆน่าจะลืมใส่เดี๋ยวจัดการใส่ให้นะครับ bumper ท้ายขนาดใหญ่ของคำว่า Ford แบบนี้นะครับเพิ่มความดุเข้าไปกระบะ liner นะนี่เป็นของตัว Ford แท้ด้วยนะครับแทบไม่มีริ้วรอยเลยเพื่อนดูดิเจ้าของเก่าแทบไม่ได้บรรทุกนะครับบอกเลยว่าสภาพดีมากเลขไมล์ลืมบอกเลยหลักหมื่นนะ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะครับถือว่าน้อยมากโครงสร้างหลักก็สวยนะครับคันนี้อ่ะเดี๋ยวพามาชมดีกว่า นี่เห็นไหมแก้มซ้ายขวาคานกลางคานหน้านะครับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบแบบนี้ฝาโปรงแท้จาก Ford นะครับก็สวยๆเลยเครื่องยนต์ก็ใสๆแห้งๆเห็นไหมครับรหัสบาร์โค้งบาร์โค้ดต่างๆเนี่ยอยู่ครบนะก็เป็นรถที่บอกเลยว่าสมบูรณ์นะครับพร้อมใช้งานพร้อมลุยนะเพราะว่าเราแต่งมาให้ครบหมดแล้วนะครับประวัติตัวรถเดิมๆมาจากเจ้าของเก่าก็ดีอยู่แล้วด้วยนะครับมาฟังราคาดีกว่าชุดแต่งเบิกใหม่แบบนี้นะครับได้ตัว เอ็ม ซี Minor Change แบบนี้นะครับเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลนี้นะครับเอาไปเลย หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วต้นตาลจัดให้เหมือนเดิมแบบนี้นะครับที่สำคัญนะก็อยู่ต่างจังหวัดซื้อได้ทุกที่ผมมีแฟนทุกที่ทั่วประเทศนะครับถ้าเรื่องผ่านแล้วเป็นไงไม่สะดวกมารับรถก็จะส่งให้หน้าบ้านนะครับเหมือนเดิมเลยแล้วก็ที่สำคัญนะครับได้รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน